สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะตำจะตำยอดมะพร้าวนะคะ ใส่แหนมปูปลาร้าค่ะย่าพรก็เอากระเทียมใส่ในครกนะคะ แล้วก็เอาพริกแดงจินดาใส่ลงไปค่ะแล้วก็ตำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ให้ถั่วฝักยาวอะ ละเอียดไอ้นั่นหน่อย บุบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็กดกดเอา สากกดนะคะกดมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมนี้ก็เป็นน้ำปรุงต้มยำเอ่อปรุงยำค่ะ แล้วก็ทำส้มตำได้แล้วก็ใส่ น้ำตาลกับน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ปูเค็มค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่มะนาวลูกหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ชิมค่ะ ชิมน้ำยำก่อนนะคะน้ำตำส้มตำก่อน อร่อยค่ะ แล้วยายพรก็เอาหนาเอาแหนมใส่นะคะแหนม แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ ทีนี้ก็ ใส่ยอดมะพร้าวนะคะ กับแครอทค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วย่าพรก็ชิมก่อนนะคะ ชิมใหม่ อร่อยค่ะ เดี๋ยวก็ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยแคบหมูหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำปูปลาร้า ยอดมะพร้าวนะคะ แหนม ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ